รหัสลับจากธรรมชาติโลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย เบา สบาย
ถ้าคุณเป็นชาวพุทธวันนี้คุณสวดมนต์แปลหรือยังครับ
อดีตมีไว้เตือนใจ อนาคตมีไว้เตรียมใจ
ขอรับ
ปัจจุบันมีไว้ตั้งใจ ทำให้ดีที่สุด
ขอรับ
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ใช่แล้วเพราะว่าปัจจุบันที่ดีที่สุดแล้วมันก็จะเป็นอดีตที่ดี
ครับ
และเป็นอนาคตที่ดีด้วย
ขอรับ
มันส่งไปที่อนาคตไงเช่นเราทำวันนี้ดีแล้วเนี่ย มันก็ส่งถึงพรุ่งนี้นะมันก็ดีต่อไป
รายการคนตัวเบาวันนี้ได้รับเมตตาจากพระครูนนทสังฆกิจจาพิมลอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านจะมาบอกเลยว่าการที่มีคำว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชื่นชมเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรและเราจะมาเข้าใจพร้อมกันว่าเราจะมีอดีตเพื่อเตือนใจอย่างไรมีอนาคตเพื่อเตรียมใจอย่างไรและมีปัจจุบันที่เราต้องตั้งใจทุกขณะจิตอย่างไรไปพร้อมๆกันในรายการคนตัวเบาวันนี้ครับ นมัสการครับอาจารย์ครับแล้วมีอีกบทสวดหนึ่งเลยครับบทสวด ภัทเทกรัตตคาถาครับที่มีคำกล่าวว่า ผู้เป็นอยู่แม้ราตรีเดียวก็น่าชมเนี่ยครับอาจารย์ช่วยขยายความหมายให้เราได้เข้าใจครับ
บทนี้อยู่ในหน้า 28 ของสุมันแปลแบบสวนโมกนะฮะ
ครับ
เป็นบทที่กล่าวถึง การให้อยู่กับปัจจุบัน เนี่ยเป็นหลักการที่สำคัญหลักหนึ่งพุทธศาสนาเลยคืออยู่กับปัจจุบัน
ครับ
นะฮะ บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย นะอาลัยถึงอดีตนะ
ครับ
และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงเนี่ยกังวลกับอนาคต
ขอรับ
สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา
ก็ยังไม่มาถึง
ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ นะความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้
ครับ
เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา ผู้มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม
ครับผม
นี่คือเนื้อหาในบทพระเจกรัตถกถานี่นะ
ครับผม
ฮะก็ เนี่ยคือพระพุทธองค์ให้เราอยู่กับปัจจุบันนะไม่เป็นไม่อะไรกับอดีตและไม่กังวลอนาคต
อืม อืม
หมายความว่า เนี่ยที่ว่าอดีตละไปแล้วคือมันผ่านไปแล้ว
ครับ
อนาคตก็ยังไม่มาเมื่อวานนี้ไม่มาอีกแล้ว พรุ่งนี้ก็ไม่มีใครได้มีโอกาสได้พบหรอกพอเช้าขึ้นมาก็พบแต่วันนี้วันนี้วันนี้
อืม มันเป็นวันนี้ใหม่
ใช่ครับเป็นวันนี้อยู่ตลอดเวลานะจึงได้สอนให้อยู่กับปัจจุบันนี้นะ
ขอรับ
มีคนเขาบอกว่าจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด พรุ่งนี้มะรืนนี้จะดูแลตัวของมันเอง
ขอรับ
น่าจะเป็น เดลคาร์เนกี้ นะบอกว่าจงทำวันนี้ดีที่สุดพรุ่งนี้มะรืนนี้จะดูแลตัวของมันเอง
ครับ ครับ
หมายความว่าไงฮะ คือมันจะดีเรื่อยไปไงถ้าเราทำวันนี้ดีแล้วเนี่ยพอเช้าขึ้นมานะพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ใช่ไหมมันก็ดีดีมันก็จะดูแลตัวมันดีเรื่อยไปแต่พูดอย่างนี้มันกว้างเกินไป
ครับ ครับ
พุทธศาสนาสอนแคบลงมากว่านี้มากจงทำขณะนี้ให้ดีที่สุดแล้วขณะหน้าจะดีเอง นี่
อืม
ชีวิตของเรามีเป็นขณะขณะไป ขณะหน้าไม่แน่ระหว่างอาตมากับ พวกเราทั้งหลายใครจะน็อกไปก่อนมีสิทธิ์เสมอกัน
อาจจะ ไม่รู้เลยใช่ขอรับ
นะนี่ไงเพราะฉะนั้นจึงมีคำว่าความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้
ใช่ครับ
อย่าไปแต่พรุ่งนี้เลยนาทีหน้าก็ไม่แน่ไงแต่นี่ก็เผื่อไว้พรุ่งนี้นะ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ยังอยู่เนี่ยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องรีบเร่งกระทำความเพียรดิ
<laughs>
ความเพียรอันนี้มีความหมายมากนะ ถ้าเราพูดทั่วๆไปความเพียรก็เด็กๆก็เพียรเรียนหนังสือผู้ใหญ่เพียรทำมาหากิน
ขอรับ แผนทำงานครับ
ทำงานนะเพียรหาผลประโยชน์ก็ได้นี่ใช่ไหม
ครับ
แต่ไม่ใช่นะฮะความเพียรในพุทธภาษิตนี้เป็นความเพียรชอบสัมมาวายามะ
อ
ที่หมายถึงเพียรื 4ประการ
มครับ
เพียรระวังไม่ให้บาปหรือกุศลเกิดขึ้น พอเกิดขึ้นก็เพียรละ
อืม
บาปหรือกุศลนั้น
ครับ
เพียรสร้างบุญหรือกุศลให้เกิดขึ้น
ครับ
เกิดขึ้นแล้วก็เพียรรักษาสิบุญหรือกุศลนั้นไว้
ครับ
นี่ฮะเพราะฉะนั้น จะเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายก็ต้องรีบเร่งกระทำความเพียรอย่างนี้เพราะไม่รู้จะตายกันเมื่อไหร่ไงใช่ไหมฮะนี่ไง
ขอรับ อืม
ทีนี้ ที่บอกว่า ให้สนใจปัจจุบันแล้วก็ อดีตก็ไม่ต้อง อะไร อนาคตก็ไม่ต้องกังวลเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าให้เราไม่สนใจอดีตกับอนาคตเลย
อืม
เราคิดถึงอดีตได้เพื่อเป็นบทเรียน
ครับ
นี่ไงเป็นประสบการณ์ของชีวิตนะเพื่อการปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้น
อืม อืมครับ
คิดถึงอนาคตได้เพื่อวางแผนชีวิตไว้
อืมอืม
เพื่อความไม่ประมาท
ครับ
เรามีเงิน100 บาทเนี่ยเอ้ย ทำปัจจุบันเท่านั้นก็ใช้หมดเลย 100
ใช้หมดเลย
ไม่เผื่อเลยเราเจ็บไข้ได้ป่วยเลยเนี่ย
อืมครับ
ไปซื้อยาซื้ออะไรมารักษาใช่ไหมฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยไม่ถูกต้อง อดีตมีไว้เตือนใจ อนาคตมีไว้เตรียมใจ
ขอรับ
ปัจจุบันมีไว้ตั้งใจ
อืมขอรับ
ทำให้ดีที่สุด <laughs> ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ใช่แล้วเพราะว่าปัจจุบันที่ดีที่สุดแล้วมันก็จะเป็นอดีตที่ดี
ครับ
และเป็นอนาคตที่ดีด้วย
ขอรับ
มันส่งไปที่อนาคตไงเช่นเราทำวันนี้ดีแล้วเนี่ย มันก็ส่งถึงพรุ่งนี้นะมันก็ดีต่อไปเช่นวันนี้เราพยายามดูแลตัวเองสุขภาพให้ดีใช่ไหมเนี่ยพรุ่งนี้เราก็
อืม
มั่นใจว่าเราจะยังดีอยู่ใช่ไหมถูกไหมฮะ
ครับครับ
แล้วพอมันเวลาผ่านไปก็เป็นอดีตที่ดีเนี่ยมันก็ครบหมดเลยเมื่อเราทำปัจจุบันให้ดีนะฮะท
ครับ ครับผีม
นี้เนี่ยตรงท่อนสุดท้ายที่ถามเนี่ยคือว่า ผู้มีความเพียรนี่นะไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ย ผู้เป็นผู้ที่เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมเนี่ยหมายความว่าไง
อืม
ราตรีเดียวน่าชมก็อยู่วันเดียวแหละนะฮะเพราะมีพุทธภาษิตว่า
อืม
ผู้มีความเพียรมั่นคงมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวประเสริฐกว่าชีวิตตั้ง100 ปีของผู้ที่เกียจคร้านไร้ความเพียร
สาธุ
นั่นแสดงว่าพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญความเพียรมากไอ้เพียรสี่อย่างนี้นะเพียร
ครับ
ระวังเพียรละเพียรสร้างเพียรรักษาเนี่ย
ขอรับ
ถ้าคุณไปอยู่อย่างเนี้ยวันเดียวเนี่ย ดีกว่าคนที่อยู่ตั้ง100 ปีแล้วไม่มีความเพียรอย่างนี้ไง
อืม
เขาจะไม่ระมัดระวังตัวใช่ไหมเขาก็จะทำบาปด้วยไปใช่ไหมเขาไม่ทำกุศลใช่ไหม
ครับ ครับ
อะไรต่างอย่างเนี้ยใช่ไหมวันเดียวประเสริฐกว่าโอ้โหให้กำลังใจขนาดนี้
อืม ครับ
เราไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะมันจะมีประเภทนี้หลาย หลายหลายหลายเรื่องเช่นว่าผู้มีศีลมั่นคง อยู่เพียงวันเดียว ประเสริฐกว่า100 ปีของผู้ที่ทุศีล เห็นไหม
สาธุโอ้โห
มีสมาธิมั่นคงก็ประเสริฐกว่า100 ปีของผู้ที่ขาดสมาธิ
สาธุ
เนี่ยมีปัญญาเห็นอะไรตามความเป็นจริงเนี่ยอยู่วันเดียวประเสริฐกว่า100 ปีของผู้ที่ไม่มีปัญญามองไม่เห็นอะไรตามความเป็นจริง
อืม
เรียกว่าให้คุณค่าขนาดนี้เลย
ครับ ครับ
คุณทำวันเดียวนี่มีค่าขนาดนี้ <laughs> ใช่ไหม
ขอรับ
น่าปฏิบัติไหมเนี่ย
น่าปฏิบัติมากขอรับ
ตรงนี้พระจะมาเทศมากที่สุดอะอาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวเนี่ยความเพียรกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้
แม้วันพรุ่งนี้
เราจะได้ยินบ่อยเลยท่านจะยกตัวอย่างอันนี้ แต่ ถ้าไม่อธิบายว่าความเพียรก็ดูเอ้ยเด็กเรียนหนังสือเก่งๆขยัน
ขยันอยู่นี่ก็ทำแล้วนี่
ไม่พอเก่งแล้วโกงเยอะ
ไม่ใช่ ไม่ได้เพียรแบบนั้นเพียรโกงก็มี
เก่งแล้วโกงเยอะ เยอะแยะ เก่งแล้วทำอะไรที่พิสดารเยอะแยะมากมาย
<laughs>
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อะไรต่างอย่างเงี้ยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ต้องแยกแยะออกในเนื้อส่วนแปลนี้จะมีคำที่เราต้องเอามาขยายออกนะฮะ
ครับ เข้าใจให้ลึกซึ้งใช่ครับเราถึงได้ขออนุญาตพระอาจารย์ขยาย
อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ แหมดูแล้วง่ายๆนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่มันมีเรื่องอะไรที่ลึกๆอยู่
สาธุครับขอบพระคุณขอรับ กราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์เลยนะครับที่มาให้ความกระจ่างว่าเราจะเป็นผู้อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมนั้นมันเป็นอย่างไร พระอาจารย์ได้ย้ำกับเราให้เห็นเลยนะครับว่าบทสวดมนต์นี้เนี่ยเป็นบทสวดสำคัญมากให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะจริงๆอดีตทั้งหมดมันผ่านไปหมดแล้ว เราต้องเอาไว้เตือนใจอนาคตยังไม่มาถึงเราต้องเอาไว้เตรียมใจและปัจจุบันนั่นแหละที่เราต้องตั้งใจทุกขณะจิตที่จะทำความดีแล้วอนาคตทุกขณะมันจะดีขึ้นเองพระอาจารย์บอกเลยนะครับว่าฝรั่งเนี่ยก็มีมุมมองเข้าใจแบบนี้นักเขียนฝรั่งชื่อดังอย่างคุณเดลคาร์เนกี้ก็พูดว่าจงทำวันนี้ให้ดีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะดีของมันเองพระอาจารย์บอกเลยว่าก็ยังไม่ละเอียดพอยังหยาบไปนิดเราต้องทำทุกขณะเลยเพราะชีวิตเราไม่แน่นอนเราจะจากไปจากโลกใบนี้เมื่อไหร่ก็ได้เพราะนั้นทุกขณะจิตเราต้องมีความเพียรความเพียรที่ว่านี่คือความเพียรตามมรรคแปดสัมมาวายามะซึ่งมี4ประการนะครับคุณผู้ชมต้องตั้งใจกันให้ดีเลยนะครับประการแรกคืออะไรครับเพียรละ นะครับเพียรละสิ่งที่เราได้เป็นสิ่งชั่วทั้งหลายเนี่ยอย่าให้มันเกิดกับชีวิตเราอีก และแน่นอนนะครับอะไรที่เราละได้แล้วเนี่ย คือสิ่งใหม่เนี่ยละต่อมาอันที่สองคือสิ่งที่ละได้แล้วก็ต้องละดีๆเลยนะอย่าให้มันเกิดขึ้นได้ใหม่ซ้ำอีกนะ และอะไรครับความดีที่เรายังไม่ได้ทำเนี่ยยังไม่ได้เคยเจริญภาวนาเนี่ยไปเจริญซะความดีที่ยังไม่ต้องเจริญเพิ่มขึ้น นะครับส่วนความดีที่ทำแล้วก็ต้องทำให้มันต่อยอดตั้งมั่นและทำต่อเนื่องด้วยเช่นกันนี่คือ4มิติของสัมมาวายามะที่เราต้องเข้าใจแล้วทำเราถึงจะสามารถบรรลุธรรมกันได้ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้น ในบทสวดนี้ความสำคัญในท่อนสุดท้ายถึงได้ย้ำไว้เลยว่า มุนีผู้สงบย่อมเรียก ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม พระอาจารย์บอกเลยนะครับว่าเรามีความเพียรแบบนี้ตั้งมั่นแค่ราตรีเดียวเนี่ยดีกว่าคนที่ใช้ชีวิต100 ปีที่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยอีกนะครับนี่คือคุณค่าที่บทสวดมนต์นี้บอกความจริงให้กับพวกเราได้เข้าใจบอกคำสอนพระพุทธเจ้าที่ทำให้เราทุกคนมองเห็นทางที่จะบรรลุธรรมได้อย่างแท้จริงถ้าเราเป็นผู้เพียรอย่างถูกต้องครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณพระครูนนทสังฆกิจจาพิมลอีกครั้งเลยนะครับที่เมตตากับรายการเรามาตลอดเลยขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับที่ตั้งใจเรียนรู้เรื่องราวเพื่อที่เราจะเข้าใจความจริงและมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันขอบคุณโลแลนเนเจอร์โค้ดครับแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติกับโลแลนเนเจอร์โค้ดนะครับมีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำรอบๆตัวของคุณเลยครับ ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เรามาเพียรกันตั้งแต่วินาทีนี้เลยครับที่ผ่านมาจบหมดแล้วครับอดีตมีไว้เตือนใจอนาคตมีไว้เตรียมใจตอนนี้เรามาตั้งใจสวดมนต์เพื่อที่เราจะหลุดพ้นจากวงจรอุบาทของกิเลสกันตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะครับและพบกับผมอำนาจทัศนีกุลได้ใหม่ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวดมนต์ต่อ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code
ได้เบาสบายไม่หนักเลย คนตัวเบา เบาสบาย คนเข้าใจความจริง ชีวิตเป็นสิ่งเบาสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย เบาสบาย เบาสบาย เบา
รหัสลับจากธรรมชาติ โลแลนเนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ดจากโลแลน